ก่อนจะยับ ทุกครั้งไม่ว่าจะเปิดมือหรือว่ากินช้อนต้องล้างมือให้สะอาดแล้วก็ เช็ดให้แห้งจำไว้นะครับ เด็กดีเด็กดีนี่ ข้าวจานใหญ่เลยนี่แล้วก็ช้อนนี้ ยำน้ำดูแล้วก็ช้อนนี้ใส่ไป อ่า รอเบาพี่น้องหรือว่าเมกะหินเดี๋ยวนี้ผมขออนุญาตกินกับช้อนคู่นะครับผม ลงมือกันเลย อร่อย อร่อยจริงๆน้อง